เห็นในกล้องมันดูไม่ชัดนะ ดู เมื่อกี้ผ่านร่องดินแล้วนี่เป็นร่องหินแล้ว ความหฤโหด ของเส้นทาง ที่ไปต้นผึ้ง ต้องรถโฟร์วินนะ ไม่วินขึ้นไม่ได้ หยุดคลิปแค่นี้ก่อนดีกว่า ถ่ายเอาพอรู้ ไม่ถนัดแล้วถือโทรศัพท์
ขับไปเรื่อยๆเลย ไม่จำเป็นจะต้องไปปีนขวามาก เพราะ มันจะไหล
อืมใช่ใช่
มันจะไหลตามพวกนี้ ไม่ต้องไปฝืนมัน
โอเคหยุดเลยพี่เดี๋ยวเราจะได้ขับถนัดถนัดนะ